สวัสดีพี่น้องแม่ไหย่น้อยสิเฮ็ดไข่เจียวเบคอนนะคะ วันนี้หยิบไข่ก่อน ไข่เจียวเบคอน ใส่ไข่ลงไปจ้า วันนี้เฮ็ดสองฟองพอ ใส่น้ำปลา ผงนัว พอ กระทะตั้งจ้ะ เปิดไฟจ้ะ ตัดเบคอนใส่เลยนะคะ เราจะเจียวเบคอนก่อนนะ ต้องแกะออกนะคะ ถ้าไม่แกะมันจะ กรอบไม่เหมือนกัน มันจะสุกบ่เท่ากัน เราจะร่วนเบคอนก่อนค่ะ แม่น้อยจะใส่หนึ่งซองนะคะ วันนี้ อันนี้ครึ่งหนึ่ง ซื้อมาจากอีก้า ก็ไม่รู้จะทำอะไรกินก็เลย อ่ะ วันนี้เจียวไข่แล้วกัน จากนั้นเราก็จะเจียวให้เหลืองนะคะ เราเปิดไฟแล้วเนาะ รอไฟร้อน ในเบคอนจะมีความเข้มแล้วนิดนิดหน่อยนะ ดังนั้นแม่น้อยถึงใส่น้ำปลาน้อยเดียวนะคะ รอค่ะ เริ่มน่ากินแล้วจ้า เราจะให้กรอบกว่านี้นิดนึงนะจ๊ะ จากน้ำที่มันอยู่ในความเฮาแช่เย็นเนาะ น้ำมันก็อยู่ในสามชั้นมันก็ระเหิดไป ตอนนี้ก็จะเป็นน้ำมันที่ออกมาจากสามชั้นโดยตรงนะ โอ้ย ออกมาจากเบคอนขออภัยพี่น้อง เบคอนก็เฮ็ดมาจากสามชั้นนั่นละนะจ๊ะ นี่ใกล้จะน่ากินแล้ว เอาให้กรอบกว่านี้นิดนึงค่ะ ให้เหลืองกว่านี้นิดนึง หอมน่ากินมาก เราก็จะใส่นี่เลยค่ะ ไข่เจียวสามชั้น เออไข่เจียวเบคอนนะจ๊ะ ไฮไลท์ของเรานี่จ้า เราก็จะใส่ลงไปแบบนี้เลย ขยับเอาพื้นที่มันนิดหน่อยนะจ๊ะ ไข่เจียวเบคอนเราก็จะน่ากินนะคะ วันนี้เราจะเอาแบบ บ่สุกแห้งนะคะ หรี่ไฟลงค่ะ ให้มันค่อยๆสุกด้านล่าง เจาะ เจาะไข่ลงไปค่ะ อืม ซอกใส่มันค่ะ โอเค อีกสักครู่เราก็จะได้แล้วนะคะ เนี่ย เราจะได้ไข่เจียวลาวา ไข่เจียวเบคอนลาวาเรียบร้อยแล้วนะคะ ปิดไฟได้เลยจ้า ตักใส่จานให้ดูเด้อ เสร็จสรรพเรียบร้อยเราก็จะโรยพริกไทยนะคะ สูตรนี้กินเป็นอาหารเช้าคู่กับกาแฟได้นะคะ หยอดซอสลงไปนิดนึงนะคะ จะเป็นซีอิ๊วขาวหรือว่าจะเป็นซอสฝาเขียวแล้วแต่นะ เพราะว่าเราไม่ได้ปรุงมาเค็มมาก นี่ เลิศเลิศยั่วยั่วเลิศเลิศยั่วยั่วเอาไปทำกินดูนะคะ รับรองว่าอร่อยชัวร์ไม่มั่วนิ่มแน่นอน อย่าฝ่าวเชื่อแต่ยังบ่ได้ลอง ต้องลองแล้วค่อยเชื่อเด้อจ้ะเด้อ